เดี๋ยวสีมาค่ะ เดี๋ยวมามิ เดี๋ยวมามินอนนอนนี้ค่ะค่ะ นี่นะ บีน่า
อ่าดีแล้วถ้าเขาอยู่คนเดียวอย่าไปกวน
นี่ค่ะมี มามิเอาเลือกสีที่แตกคะโอเคเอานี้ไหนคะเอานิ้วไหนคะ
อือฮึ
ไหนไหมคะไม่เอานิ้วไหนคะ
อือฮึ
ที่แตกคะ เอานิ้วไหนคะ
อืม
เอาอันนี้นิ้วแตกแล้วค่ะ
นะคะ
มามีเอาเลือกสีไหนคะ สีพิงค์สีเขียวสีสีบูสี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 โพโพสีบูเอาไหมคะ
โอเคบีน่าเลือกให้หม่ามี๊เลยค่ะ
อ่ามามีเอาสีไหนไม่แตกคะโอเค เอาไหนคะ ปังคะ
พี่ป๊อกค่ะ
พี่ปะ มามีจ้า
ค่ะ
อืมเอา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 สีไหนคะไม่แตกคะ
ไม่แตกค่ะ
นี่ อันนี้ค่ะ
สีเขียวสวยไหมคะลูกว่าสีเขียวสวยไหมคะ
ไม่ไม่สวยนะคะแต่สีพีสีพิงค์มาสวยอ่ะ
สีพิงค์สวยก็น้องมีแต่สีพิงค์อย่างเดียวที่บอกสวยอะ
สีพิงค์ สีพิงค์ สีพิงค์สวยกว่าเหรอคะ
สีพิงค์สวยค่ะ
สีเรดสวยไหมคะลูก
สวยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อืม